สาธุชนทุกท่าน ถ้าท่านมานครสวรรค์ก็ขอเชิญเจริญพรพระอาจารย์ตู่ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพระครูนิรุตจิตตาภรณ์ มาแล้วก็มาชมโบราณสถานของวัดเกรียงไกรกลางจิตรกรรมฝาผนัง วัดนี้ถ้าโยมผ่านมาแล้วจะเห็นลิงสองตัวใหญ่ๆอยู่ทางด้านหน้า วัดเกรียงไกรกลางนี่ <coughs> มีเมื่อก่อนนี่ชื่อว่าวัดเชียงไกร ต่อมาชื่อว่าวัดคงคาราม ต่อมาชื่อว่าวัดคงคารามโยมมาแล้วก็มาให้อาหารลิงแล้วก็เข้าไปไหว้ พระประธานในอุโบสถ ประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธนิมิตสำริดพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยอายุกว่าเจ็ดร้อยปี แล้วก็ในวิหารประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธอริยโลกนาถ หรือว่าหลวงพ่อใหญ่สร้างในสมัยอยุธยา แล้วก็ไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง ไปชม อายุสามร้อยปี ไปชมฝีมือของคนโบราณเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพร